สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันดี ศรีหนองโคตร รหัส ศูนย์เก้าศูนย์ ชั้นปีที่สองทับสาม วันนี้จะมาท่องสมรรถภาพทางกายห้าคำ คำที่หนึ่ง R E C O V E R Y Recovery การฟื้นตัว คำที่สอง H Y B R A T I O N Hydration การรักษาความชุ่มชื้น คำที่สาม O V E R T R A I N I N G Overtraining ฝึกเกินพอดี คำที่สี่ L N J U R Y Injury การบาดเจ็บ คำที่ห้า R E S T Rest การพักผ่อน ขอบคุณค่ะ